เรื่องนี้นะของผมก็จะเป็นการรีในของปฏิยานุพันธ์หรือ anti derivative ความหมายมันเป็น inverse ของอนุพันธ์นั่นแหละ หรือที่เราเรียกกันนะพวกintegrate integral อ่ะ ที่เราใช้กันแล้วแต่ปรมาจารย์คุณจะเรียกว่าไป มาในเมื่อรีเสร็จผมก็บอกนิยามเดิมเลย นี่นิยาม f ใหญ่เนี่ย x ฟังก์ชัน f ใหญ่นะเป็น ปฏิยานุพันธ์ ของ f เล็กนะ fx ธรรมดาเนี่ย ก็ต่อเมื่อ ทำไงผม diff f ใหญ่เนี่ย prime diff มาเราจะได้ f เล็ก ลักษณะของ f เล็กก็คือว่ามันถูกหาอนุพันธ์มาแล้วแล้วถามว่าก่อนหน้านี้คืออะไร ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเหมือนเดิมเลยสมมุติผมบอกว่านี่คือ f ใหญ่ x นี่คือ f เล็ก x ความหมายก็คือผมจะ diff f ใหญ่เนี่ยแล้วมันจะเป็น f เล็กยกตัวอย่างให้ตัวหนึ่งถ้าคุณเห็นเศษ1ส่วน3 x กำลัง3ถามว่าคุณ diff เนี่ยได้อะไรคุณตบ3ลงมานะ เป็นอะไร ผมเขียนเต็มให้ดูก่อน3ส่วน3 x กำลัง2เนาะซึ่งมันตัดตักตักก็เหลือ x กำลัง2เนี่ยแหละ แล้วทีนี้มีจุดสังเกตก็คือถ้าผมบวกไอ้ตัวเดิมแต่ผมบวกเลขคงที่เข้าไปบวก7สมมติ1ส่วน3 x กำลัง3ลบ100เงี้ย1ส่วน3 x กำลัง3บวก c ซึ่งเป็นค่าคงที่ ไม่ว่าคุณจะ diff ในกรณีไหนคุณ diff มาคุณ diff ค่าคงที่ คุณก็ได้0คุณก็จะเหลือแค่ x กำลัง2คุณ diff ลบ100คุณก็จะได้ x กำลัง2คุณ diff ไอตัว c ซึ่งเป็นค่าคงที่ คุณก็จะได้ x กำลัง2โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นสูตรทั่วไปที่ใช้ ให้ที่ต้องจำก็คือว่าถ้าคุณ integrate f เล็กเนี่ย dx จะเท่ากับ f ใหญ่ x บวก c เพราะเราไม่รู้ไงว่า c อ่ะตอนแรกอ่ะมันเริ่มต้นเป็นอะไรอันนั้นก็ขึ้นอยู่ที่การ จำกัดเขตแทนค่าอะไรก็ว่าไปแต่ตอนนี้คือกำลังพูดถึง อินทิกรัลไม่จำกัดเขตนั่นเองนี่แค่นี้เริ่มต้น ทีนี้ผมให้ สรุปจากไอ้ตัวนี้นะว่าแสดงว่าคุณอินทิเกรต x กำลัง2 dx เนี่ย คุณได้อะไรเศษ1ส่วน3 x กำลัง3บวก c เนี่ย นี่คือความหมายของมันคุณต้องมีตัว c ติดมาแค่นั้นเอง ทีนี้ ผมพูดถึงสมบัติพื้นฐานก่อน สมบัติ ของการอินทิกรัลไม่จำกัดเขตสมบัติพื้นฐาน การอินทิกรัล ไม่จำกัดเขต หลักการผมยังไม่ได้พูดถึงสูตรนะสมบัติพื้นฐานนั่นคือว่าถ้าคุณอินทิเกรตค่าคงที่ k fx dx สูตรแรกเลยนะปั๊บคุณสามารถดึง k ออกมาได้ แล้วค่อยอินทิเกรต fx x k เป็นสมาชิกจำนวนจริงนะ ที่ไม่เท่ากับ0 2ผมอินทิเกรตอะไร ถ้าฟังก์ชัน2ตัวบวกกัน fx บวกลบ gx เนี่ย dx คุณก็สามารถแจกอินทิเกรตเข้าไปเพราะมันมีผลในเชิง linear หรือเชิงเส้น มันแจกไปได้ในบวกลบแต่คูณหารห้ามแจกนะเว้ยไม่เกี่ยวกันเลยนะน่ะ เนี่ยคุณแจกเข้าไปดิอินทิเกรต fx dx บวกลบอินทิเกรต gx dx นี่คือ2สูตร สองสมบัติดีกว่ามันก็เหมือนเป็นสูตรชนิดหนึ่งแหละเป็น2สมบัติพื้นฐานของการอินทิกรัลไม่จำกัดเขต อันนี้คือเบื้องต้นเดี๋ยวผมลบกระดานแป๊บ ทีนี้ผมจะพูดถึง สูตรการอินทิเกรตพื้นฐานนะ ก็คือการหาปฏิยานุพันธ์เนี่ยแหละ พื้นฐาน นี่ อันดับแรกเลยสังเกตว่าคุณจะต้องนึกถึงการ diff ถ้าคุณ diff u กำลัง n คุณต้องตบ u ลงมาถูกไหมแล้วก็ลดกำลังลง1แต่การอินทิเกรตจะเป็นการเพิ่มเข้าไป สูตรหลักที่ใช้บ่อยคืออินทิเกรต u กำลัง n du เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ u กำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1บวก c และมีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่งว่า n ต้องไม่เท่ากับลบ1นะเว้ย ถ้า n เท่ากับลบ1เกิดอะไรขึ้นมันหารด้วย0น่ะ มันจะหาค่าไม่ได้ทันที นี่คือตัวแรกคือเพิ่มกำลังแล้วก็หารด้วยตัวเพิ่มกำลังนั้น 2 อินทิเกรต u กำลังลบ1 du กรณีแยกมาแล้วผมบอกว่า n ห้ามเท่ากับลบ1นะแล้วถามว่าถ้ามันเป็นลบ1เนี่ยมันคืออะไร มันก็ไม่ต่างกันหรอกกับ1ส่วน u du เนี่ยผมเขียนให้ดูนะ u กำลังลบ1ก็คือ1ส่วน u du นั่นคืออะไรนั่นคือได้ log absolute u บวก c นี่นะ นี่คือเป็นตัวแยกมาเลย กับ ตัวที่3ผมอินทิเกรต a ยกกำลัง u du a นี้เป็นเลขค่าคงที่อย่างเช่น2ยกกำลัง x ประมาณนี้แต่ถ้า u กำลัง n อาจจะเป็น x ยกกำลัง2คนละอย่างกันนะ คุณจะได้เหมือนเดิมเลย a ยกกำลัง u ส่วนด้วย log a บวก c นะเห็นนะ มีแค่นี้เอง แล้วก็ผมจะพิสูจน์ให้ดู พื้นฐานบ้าง พิสูจน์ให้ดูพื้นฐานความหมายคือว่าอย่างข้อหนึ่งเนี้ย เขียนพิสูจน์หนึ่ง ผมบอกว่ากำลังจะเอาตัวนี้มาพิสูจน์ ใช้นะ ผม diff อะไรผม diff by d อะไร by du ก็ได้ by dx ก็ได้ ผม diff by dx ก็ได้ by dx ผม diff ไอ้ฟังก์ชันนี้ทั้งหมดเลย by dx นะ อันนี้มัน du นะ u กำลัง n บวก1หารด้วย n บวก1นะ บวก c คุณรู้แล้วว่าไอ้ diff c ตรงนี้เป็น0ผมตัดทิ้งเลย ส่วน n บวก1เนี่ยมันเป็นค่าคงที่คุณดึงออกมา by dx นะ u กำลัง n บวก1เสร็จแล้วสูตร diff คุณก็เหมือนเดิม ตบ n บวก1ลงมา ลดกำลังลง1จะเป็นอะไร ผมตบมาเป็นคูณกับเลข1ไปเลยนะ n บวก1ส่วนด้วย n บวก1แล้วก็อะไร u กำลัง n บวก1ลบ1ก็เหลือ n เดียว แล้วก็เป็น du by dx นี่ไงตัดปั๊บ สิ่งที่เหลือจะเป็น u กำลัง n du by dx ถ้าคุณเอา by dx ออกปั๊บ มันจะเห็นเลย เห็นไหมเหมือนกับ integrate เลยอะ แค่นี้เสร็จแล้วเห็นไหมมันเป็นสูตรกลับกันจาก diff พิสูจน์ตัว 2 ตัว 3 อันนี้คุณไปดูเองได้ ไอตัว 2 ก็คล้ายๆกันเนื้อไหมมันมีสูตรอยู่แล้ว ไอตัว 3 ก็ คุณ diff a กำลัง u ได้อะไรเนี่ยตัว 3 นิดนึงก็ได้พิสูจน์ตัว 3 พิสูจน์ตัว 3 integrate ผมเอามา diff แล้วกัน เมื่อกี้ผม diff เทียบ x ตอนนี้ผมไม่ diff เทียบอะไรเลย ไม่มีตัวเทียบ คุณต้องดูวิธีไว้ด้วยนะจำไว้ใช้ ตัวนี้ที่ผมจะ diff a กำลัง u ส่วนด้วย log a บวก c ผมไม่ diff เทียบอะไรเลย จะไม่มีตัว by ว่างั้นเถอะ แต่ตัวแปรคุณคือตัว u แน่นอนเปิดประเด็นแรกมาปุ๊บตัว c นี่เป็นไง0ถ้าคุณ diff c ถึงไม่มีตัว by อะไรก็เถอะ diff เสร็จสังเกตว่าไอ้1ส่วน log a ตัวเนี้ย ผมดึงออกมาข้างหน้าได้ แล้วก็ diff อะไร a กำลัง u ผมไม่มีตัว by นะ แล้วถามว่า diff a กำลัง u ได้อะไร คุณจะได้ 1 ส่วน log a คูณด้วย diff a กำลัง u ได้ก็ได้ a กำลัง u ธรรมดาเนี่ยแหละ แต่คูณกับ log a ด้วย ตัด ตัก ตัก สิ่งที่เหลือคือ a กำลัง u เฉยๆ แล้วก็อะไร du อย่าลืม คุณต้อง diff ไส้ด้วย นี่ไง เห็นไหมมันเป็น inverse กัน กำลัง u log a บวก c คุณเอา diff ตัวนี้ออกปั๊บแล้วมาเป็น integrate ตรงนี้ทุกอย่างจบเลยไอตัว d ตรงนี้เท่ากับ a กำลัง u du คุณเปลี่ยนตัว d ตรงนี้มันเป็น inverse ใช่ไหมเอามาไว้ฝั่งนี้ จะได้ว่า a กำลัง u ส่วน log a บวก c เนี่ยเท่ากับ integrate a กำลัง u du นี่คือพิสูจน์เบื้องต้น อ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูโจทย์